กล้อง Fujifilm ในตอนนี้มีการพัฒนาวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ผู้ใช้สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้หลายวิธี X-Tutorial ในตอนนี้จะมาอัปเดตวิธีการตรวจเช็คและวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วยวิธีต่างๆกันครับ ในตอนแรกนี้เราจะมาดูวิธีการตรวจสอบเฟิร์มแวร์ของตัวกล้องเลนส์และอุปกรณ์เสริมกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราใช้นั้นมีเวอร์ชันอะไรมีวิธีการดังนี้ครับ วิธีแรกให้ทำการปิดกล้องและใส่ memory ไว้ในกล้อง จากนั้นกดปุ่ม Display Back ค้างไว้ แล้วเปิดกล้อง หน้าจอสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์จะปรากฏ บนหน้าจอสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์จะแสดงเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ตัวกล้อง เลนส์และอุปกรณ์เสริม โดยอุปกรณ์เสริมที่มีเฟิร์มแวร์เช่น battery grip สำหรับกล้องบางรุ่น แฟลช mount adapter เป็นต้น เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว สามารถทำการปิดกล้องได้ วิธีที่ สองสำหรับกล้องรุ่นใหม่ๆ จะมีเมนูสำหรับทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ โดยเข้าไปที่เมนู Setup User Setting แล้วเลือกไปที่ Firmware Update หน้าจอการอัปเดตเฟิร์มแวร์จะปรากฏ โดยบนหน้าจอนี้จะแสดงเลขเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ของตัวกล้อง เลนส์และอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งอยู่กับตัวกล้องในขณะนั้น เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว เลือก Cancel เพื่อยกเลิกการอัปเดตเฟิร์มแวร์หลังจากเราทำการตรวจสอบเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์สำหรับกล้อง เลนส์และอุปกรณ์เสริมแล้ว สามารถตรวจสอบว่าตอนนี้มีเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่หรือไม่ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟูจิฟิล์ม ขีด เอ็กซ์ ดอท คอม แล้วไปที่ส่วน Support เลือกไปที่ดาวน์โหลด แล้วเลือกไปที่เฟิร์มแวร์ จากนั้นทำการเลือกรายการกล้องหรือเลนส์หรืออุปกรณ์เสริมเพื่อทำการตรวจสอบ หากไม่พบรายการหรือเลขเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ตรงกับที่มีอยู่ แสดงว่าเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ที่ใช้งานอยู่อัปเดตล่าสุดแล้ว แต่หากเลขเวอร์ชันใหม่กว่า แนะนำให้ทำการอัปเดต เมื่อทำการตรวจสอบเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์แล้ว และหากต้องการทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ คราวนี้เรามาดูวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านตัวกล้องกันครับ เริ่มต้นเข้าไปที่รายการที่ต้องการดาวน์โหลด ในหน้าจอนี้จะแสดงข้อควรทราบ ประวัติของเวอร์ชันต่างๆของเฟิร์มแวร์ ขั้นตอนการอัปเดต และคำเตือนเลื่อนหน้าจอลงไปถึงส่วนดาวน์โหลด จะมีกรอบส่วนของข้อตกลง เมื่ออ่านแล้วทำเครื่องหมายถูกที่ I agree begin download ปุ่มดาวน์โหลดจะสามารถคลิกได้ ที่ใต้ปุ่มดาวน์โหลด จะมีชื่อของไฟล์เฟิร์มแวร์แสดงอยู่ คลิกปุ่มดาวน์โหลดเพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เฟิร์มแวร์ ในขั้นตอนการเซฟไฟล์นั้น ชื่อของไฟล์เฟิร์มแวร์จะต้องตรงกับที่แสดงไว้บนหน้าเว็บ ห้ามมีวงเล็บหรือเลขต่อท้าย หรือมีการเปลี่ยนแปลงชื่อใดๆ เพราะจะมีผลต่อขั้นตอนการอัปเดต สำหรับไฟล์เฟิร์มแวร์ของเลนส์บางรุ่น ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจะมีนามสกุล zip ให้ทำการแตกไฟล์ zip นั้นออกมา ซึ่งในไฟล์ zip อาจจะมีไฟล์เฟิร์มแวร์สำหรับเลนส์รุ่นนั้น สองถึงสาม ไฟล์ จากนั้นทำการเตรียมไฟล์เพื่ออัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านตัวกล้องดังนี้ เริ่มจากทำการเตรียม Memory Card จะต้องใช้ Memory Card แบบปกติ ไม่แนะนำการใช้ Memory Card แบบไมโครผ่านอะแดปเตอร์ และ Memory Card ควร format ด้วยกล้องเท่านั้น จากนั้นทำการคัดลอกไฟล์เฟิร์มแวร์ลงใน Memory Card โดยไฟล์เฟิร์มแวร์นั้นจะต้องไม่อยู่ในโฟลเดอร์ใดๆ รวมถึงห้ามมีการเปลี่ยนชื่อหรือเพิ่มเติมใดๆ สำหรับไฟล์เฟิร์มแวร์ของเลนส์หรืออุปกรณ์เสริมที่ไม่มีชื่อซ้ำกัน สามารถคัดลอกมาไว้ใน Memory Card เดียวกันได้ โดยต้องไม่อยู่ในโฟลเดอร์ใดๆ และนั่นคือการตรวจสอบและดาวน์โหลด และทำการเตรียมไฟล์เพื่อสำหรับการอัปเดต ในตอนต่อไปจะมาแนะนำวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านตัวกล้องกันครับ